สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้เช่นเคยก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 มีนาคม 2567 วันนี้ก็ถือว่ายังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นั่นเองครับ อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 79 บาท 50 สตางค์ ปรับบวกมากหน่อยที่ 1 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 76 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 86 บาท 55 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 96 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 83 บาท 55 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 91 บาท 73 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 85 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 88 บาท 73 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 58 บาท 60 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 55 บาท 60 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 29 บาท 31 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 11 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 31 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 32 บาท 24 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 12 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 24 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 35 บาท 17 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 13 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 32 บาท 16 สตางค์ และยางก้อนถ้วย 70% วันนี้ 41 บาท 3 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 15 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 38 บาท 3 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรและราคาไปทางไหนนั่นเองครับ